ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ให้อะไรเราบ้างกรณีทุพพลภาพ วันนี้ประกันสุขภาพง่ายๆ สไตล์พยาบาลอ้อย จะมาเล่าและตอบคำถามนี้ให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ กรณีทุพพลภาพนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nathamon Channel ด้วยนะคะ เรามาทำความเข้าใจในรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ประกันตนทั้งสามประเภทกันก่อนนะคะ
ประเภทแรกนะคะเป็นมาตรา สามสิบสาม ก็คือกลุ่มลูกจ้างหรือว่าพนักงานในสถานประกอบการต่างๆนะคะ เช่นพนักงานใน เซเว่นอีเลฟเว่น พนักงานในคาเฟ่อเมซอน ประเภทที่สองเป็นมาตรา สามสิบเก้า ก็คือผู้ที่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อน นำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน และสมัครใจส่งเงินสมทบประกันสังคมภายใน หก เดือนหลังออกจากงานนะคะ และประเภทที่สามนะคะก็เป็นมาตรา สี่สิบ ก็คือกลุ่มบุคคลทั่วไป ประกอบอาชีพอิสระ ซึ่งทำงานโดยไม่มีนายจ้างนะคะ เช่นพ่อค้าแม่ค้า คนขับแท็กซี่ พี่วินมอเตอร์ไซค์ หรือว่าแรงงานนอกระบบนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนในแต่ละประเภทนั้นนะคะ ก็จะได้รับความคุ้มครองสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพ แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดค่ะ ก็คราวนี้เรามาดูในส่วนของความหมายของผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพกันบ้างนะคะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ ก็หมายถึงนะคะ ผู้ประกันตนที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย อันไม่ใช่เนื่องจากการทำงานจนเป็นเหตุให้สูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียสมรรถภาพของอวัยวะหรือหรือของร่างกายนะคะ หรือสูญเสียภาวะปกติของจิตใจ จนทำให้ความสามารถในการทำงานลดลงถึงขนาดไม่อาจประกอบการงานตามปกติได้นะคะ ซึ่งเป็นเหตุให้ผู้ทุพเป็นผู้ทุพพลภาพนะคะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับกันบ้างนะคะ เริ่มจากเงินทดแทนการขาดรายได้สำหรับผู้ประกันตนกรณีทุพพลภาพ ในมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ก่อนนะคะ ถ้าระดับความสูญเสียไม่รุนแรงร้อยละ สามสิบห้า ขึ้นไป แต่ไม่ถึงร้อยละ ห้าสิบ ก็จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ในอัตราร้อยละ สามสิบ ของค่าจ้างรายเดือน เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน และถ้าระดับความสูญเสียรุนแรง ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป ก็จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ในอัตราร้อยละ ห้าสิบ ของค่าจ้างรายเดือนตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งเงื่อนไขการเกิดสิทธิประโยชน์นั้นนะคะ ก็คือจะต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า สาม ใน สิบห้า เดือน ก่อนทุพพลภาพ ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นั้นนะคะ ก็จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพ ตามทางเลือกที่จ่ายต่อเดือนดังนี้นะคะ หนึ่ง ถ้าจ่ายเงินสมทบครบ หก เดือนภายใน สิบ เดือน ก่อนทุพพลภาพ ทางเลือกที่หนึ่ง และทางเลือกที่สองนั้นนะคะ ก็จะได้รับเงิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน เป็นเวลา สิบห้า ปี และทางเลือกที่สามนั้นนะคะ ก็จะได้รับในจำนวนที่เท่ากันตลอดชีวิตนะคะ สอง ถ้าจ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ภายใน ยี่สิบ เดือนก่อนทุพพลภาพ ทางเลือกที่หนึ่ง และทางเลือกที่สอง ก็จะได้รับเงิน หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เป็นเวลา สิบห้า ปี และทางเลือกที่สามนั้นก็จะได้รับในจำนวนเงินที่เท่ากันนะคะ ตลอดชีวิต สาม ถ้าจ่ายเงินสมทบครบสอง ครบ ยี่สิบสี่ เดือน ภายใน สี่สิบ เดือนก่อนทุพพลภาพ ทางเลือกที่หนึ่ง และทางเลือกที่สอง ก็จะได้รับเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือน เป็นเวลา สิบห้า ปี ส่วนทางเลือกที่สามนั้นนะคะ ก็จะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือนเช่นกันตลอดชีวิตนะคะ และ สี่ ถ้าจ่ายเงินสมทบครบ สามสิบหก เดือน ภายใน หกสิบ เดือนก่อนทุพพลภาพ ทางเลือกที่หนึ่ง และทางเลือกที่สอง ก็จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เป็นเวลา สิบห้า ปี ส่วนทางเลือกที่สามนั้นนะคะ ก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเช่นกัน ไปตลอดชีวิตนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นค่าบริการทางการแพทย์นะคะ สำหรับผู้ประกันตนกรณีทุพพลภาพนั้นนะคะ ในมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า สามารถที่จะเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลที่เลือกไว้หรือเป็นสถานพยาบาลของรัฐนะคะ ทั้งในกรณีที่เป็นผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน โดยท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เนื่องจากทางสถานพยาบาลก็จะเป็นผู้ดำเนินการยื่นเรื่องเบิกค่าใช้จ่ายนะคะ กับสำนักงานประกันสังคมเองนะคะ โดยค่าใช้จ่ายที่ประกันสังคมจ่ายนั้นนะคะ ก็จะจ่ายเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นในกรณีผู้ป่วยนอก และผู้ป่วยในนั้นนะคะ ก็จะจ่ายตามกลุ่มการวินิจฉัยโรคนะคะ และหากเป็นสถานพยาบาลเอกชนนั้นนะคะ กรณีผู้ป่วยนอก ประกันสังคมก็จะจ่ายให้ไม่เกินเดือนละ สองพัน บาท และในกรณีผู้ป่วยในก็จะจ่ายให้ไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาทนะคะ และค่ารักษาพยาบาลหรือค่าพาหนะรับส่งผู้ทุพผู้ทุพพลภาพนั้นนะคะ ประกันสังคมก็จะเหมาจ่ายให้ไม่เกินเดือนละ ห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งเงื่อนไขการเกิดสิทธิประโยชน์นั้นนะคะ ก็คือ จะต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า สาม ใน สิบห้า เดือนก่อนทุพพลภาพนะคะ ในส่วนของมาตรา สี่สิบ นั้นนะคะ ทั้ง สาม ทางเลือกนะคะ ก็ สิทธิ์ค่าบริการทางการแพทย์นี้นะคะ ก็จะใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ ในส่วนของเงินบำเหน็จชราภาพกรณีทุพพลภาพนั้นนะคะ ก็จะ ได้รับเมื่อมีมติให้เป็นผู้ทุพพลภาพนะคะ ส่วนจำนวนเงินนั้นขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการส่งเงินสมทบทั้งสามมาตรานะคะ และค่าทำศพในกรณีที่ผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพเสียชีวิตสำหรับมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ผู้จัดการศพก็จะได้รับเงินค่าทำศพจำนวน ห้าหมื่น บาท ส่วนมาตรา สี่สิบ นั้นนะคะ หากเสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพ ก็จะได้รับเงินค่าทำศพตามทางเลือกที่เลือกจ่ายดังนี้นะคะ สำหรับทางเลือกที่หนึ่งและที่สองนะคะ ก็จะได้รับเงิน สองหมื่น บาท และทางเลือกที่สามนั้นนะคะ ก็จะได้รับ สี่หมื่น บาทค่ะ และเงินสงเคราะห์กรณีผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพ เสียชีวิตนะคะ สำหรับมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นั้นนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับก็ต่อเมื่อ หนึ่ง จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบหก เดือน แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย สอง เดือน สอง หากจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนขึ้นไป ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย หก เดือนนะคะ ส่วนผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ นั้นนะคะ ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองในสิทธิประโยชน์นี้นะคะ ในส่วนของหลักฐานที่ต้องใช้เพื่อขอรับประโยชน์ทดแทน กรณียื่นขอเพื่ออนุมัติเป็นผู้ทุพพลภาพนั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง สอง ใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าเป็นบุคคลทุพพลภาพ สาม สำเนาเวชระเบียน สี่ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ ซึ่งเป็นหน้าแรกที่มีชื่อและเลขบัญชีของผู้ประกันตนนะคะ และ ท่านสามารถ ยื่นเรื่องได้นะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร ในพื้นที่จังหวัดหรือว่าสาขาที่สะดวกนะคะ ยกเว้นสำนักงานใหญ่ในบริเวณกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
สำหรับท่านไหนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วยังมีข้อสงสัย สามารถพิมพ์ถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ